แม่ครับ ไปยื่นใบลาออกให้ผมหน่อยครับ ผมไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
อ้าวข้าวฟ่างเกิดอะไรขึ้นนะลูก มาข้าวฟ่างมานั่งคุยกับแม่ตรงนี้ก่อนลูกมา
ผมไม่มีความสุขในการไปโรงเรียนเลยครับแม่ เพื่อนน่ะชอบแกล้งผม คุณครูก็ไม่สนใจอ่ะ ผมไม่ชอบเลย ผมไม่อยากไปโรงเรียนเลยครับแม่
ก็นี่แหละนะลูกไปโรงเรียนทำไมไปเก็บก้อนอิฐก้อนหินไปเก็บขยะกลับมาแล้วลูก
เก็บก้อนอิฐก้อนหินยังไงอ่ะแม่ ผมงงอ่ะ ผมไม่ได้เก็บมานะครับ
เปรียบชีวิตลูกเหมือนการเดินทางนะข้าวฟ่าง หัวใจของลูกก็เหมือนกระเป๋าเป้ใบนี้แหละที่ลูกพกไปโรงเรียนทุกวัน การเดินทางของชีวิตเรานั้นระหว่างทางเราอาจจะเจอก้อนอิฐก้อนหินเจอขยะ หรือไม่อาจจะเจอดอกไม้นะลูก เรื่องราวดีๆคำพูดดีๆ มันก็เหมือนดอกไม้นั่นแหละลูก เก็บมาดมก็จะได้กลิ่นหอมระหว่างทาง ส่วนก้อนอิฐกับก้อนหินเนี่ยเปรียบเสมือนภาระความรับผิดชอบที่ข้าวฟ่างไม่อยากทำไงลูก บางครั้งเราก็ต้องเก็บมาด้วยความจำเป็น แต่ถ้าลูกไม่รีบเคลียร์ทิ้งไป มันก็จะหนักสะสมเหมือนกับการบ้านใบงานหรือรายงานที่เราไม่ยอมทยอยทำพอกองไว้เยอะๆก็จะเหนื่อยไม่อยากทำ
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาได้งานมาเราก็ต้องรีบเคลียร์รีบทำอย่ากองไว้มันจะได้ไม่หนักมากไม่เหนื่อยมากไงลูก
ครับแม่
ส่วนขยะเนี่ยก็เหมือนกับเรื่องราวแย่ๆคำพูดลบๆความเกลียดชังที่ลูกไปเจอมาระหว่างเรียนหรือระหว่างเดินทาง ขยะพวกนี้น้ำหนักมันอาจจะไม่มาก แต่ถ้าลูกเก็บมันไว้มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นเน่ารบกวนจิตใจหนูไงลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกแย่ๆลูกก็ไม่ควรเก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าลูกเผลอเก็บมาแล้วเนี่ยลูกก็ควรจะรีบเคลียร์ทิ้งไป เป็นการทำความสะอาดหัวใจของลูกไง มันจะได้ไม่รบกวนประสาทลูกตลอดการเดินทางไงครับ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับแม่
ข้าวฟ่างลูกเชื่อแม่สิกว่าจะถึงวันที่ลูกเรียนจบและโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นการเดินทางของชีวิตที่ไกลมากๆนะลูก ไหนลูกลองบอกแม่ตาสินักเดินทางที่ฉลาดเนี่ยระหว่างทางจะเลือกเก็บอะไรดี
ผมเลือกดอกไม้ครับ และทุกคนล่ะครับจะเลือกอะไร
กด 1 เก็บก้อนอิฐหรือก้อนหิน กด 2 เก็บขยะ กด 3 เก็บดอกไม้